เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมD-ROYSERนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันนานนิดนึงนะครับติดงานครับงานเยอะจัดเลยช่วงนี้ งานเยอะเลิกงานมาก็เหนื่อยๆนะฮะ วันนี้ก็มารีวิว โมโมะหน่อยตัวใหม่เลย ตัวจากเทศกาลร่มนะครับฮินาโมริโมโมะครับ จะมาพร้อมชินจิแล้วก็ริลุกะนะฮะ ตัวนี้เป็นยมทูตครับสังหารเอสปาดาพัทครับก็คือสังหารเอสปาดาได้แรงขึ้นนะครับ มีริง เลือดเต็มถ้าโจมตีปกติแรง 40% นะครับ เป็นสาย ATK 845 ครับค่อนข้างเยอะนะสำหรับ 845 ATK ค่อนข้างแรงเลย ถ้าโจมตีท่า2เป็นโล่ครับท่า3เป็นฮิลครับ ท่า1ท่าปกติแล้วก็ท่าไม้ตายครับจะติดแผลชะกันแล้วก็ติดลุกกินครับ มีทางด้านของเกจเอฟเฟกครับเมื่อเกจเต็มครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 100% ครับฮิตปกติบวก1ครับ passive หลบฉุกเฉินบวก1เลือดเต็มแรงขึ้น 40% ครับแล้วก็ ทะลุกาดสีน้ำเงินครับเอาไว้เล่นในด่านผู้กันได้นะ Ability ครับ Start Gauge 70% เริ่มต้นมาเกจก็เกือบเต็มเลยครับลดขึ้นไทม์แรง 12% ครับ ไม่ติดออนแรง 100% ครับเกจลัมเพครับเกจเต็มเร็วขึ้นครับเมื่อฆ่าศัตรูนะ เลือดเต็ม 40 อันนี้มาจากลิงก์ ขอบเขตปกติ 20% ครับโจมตีไกลแล้วยังโจมตีกว้างเข้าไปอีกนะฮิตปกติบวก1ครับ Super Armor ครับ <coughs> จำนวนการใช้บารีบวก2ครับก็คือกลายเป็น5นะ ฮิวหมูและฮิวดีครับแล้วก็โจมตีศัตรูซ่อนตัวครับ มีฮิต1ฮิต1เท่านั้นครับ ถ้าเลือดลดก็จะแรงแค่ฮิต1เท่านั้นถือว่าเบานะ แต่ถ้าเลือดไม่ลดก็จะแรงอยู่ 140% ครับ นะ ก็จะแรงอยู่ธรรมดาครับ แต่ถ้าเกรดเต็มคือแรงจัดครับแรงจ๋าๆเลยแหละแรงมากเลยแหละ สำหรับสายตีปกตินะเล่นธรรมดาข้างนอกฮิต3ถือว่าแรงครับ ฮิต2ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ก็คือทำมาแบบ <coughs> แรงด้วยแล้วก็ไม่แรงด้วยนะถ้าเกิดว่าเกรดไม่เต็มก็คือไม่แรงแต่ถ้าเกรดเต็มก็คือแรงนะครับ แต่มาแบบครึ่งๆกลางๆ จะแรงเลยก็ไม่แรงเลยจะเบาเลยก็ไม่เบาเลยฮะประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวเล่นเป็นอาดานธรรมดาแล้วกันมารีวิวหน่อย ของที่ผมใช้ก็ใช้เป็นพวกสายโจมตีปกตินะกระต่ายเงินกระต่ายทองครับดาบไม้ครับ แล้วก็ลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีปกติครับ สำหรับฮินาโมริตัวนี้ครับ ก็ลองไปเล่นกันดูหน่อย ปึ๊บ โจมตีไกลฮึบฮึบฮึบโอ้ไกลมากนะ ฮึบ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 สุด map เลยครับสุด map เลย สุด map เลยอ่ะเหมือนจะเลยนิดหน่อยซะด้วยสิ ปึ๊บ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 เมื่อเกรดเต็มคือแรงนะครับตอนนี้ skill หนึ่งปึ๊บโอ้ผลักดันศัตรูด้านหน้าครับ skill สอง damage ด้านหน้าครับ เหมือนจะรวบนะแต่น่าจะไม่รวบนะเท่าที่เคยเล่นในทดลอง skill 3เป็น heal ว้าว skill กว้างอยู่ครับ <coughs> ไป ไม่ตาย
あと少し。
<coughs> ไม่ตายสดใสเกิน คล่องไหมเนี่ยคล่องอยู่นะ สายโจมตีปกติในเทศกาลร่ม แน่ วัว โอเคได้ดูท่าสองอีกครั้งหนึ่งละ รวบนิดหน่อยครับแต่ไม่ได้รวบเยอะไม่ได้รวบแบบเป็นทางการรวบแบบพอประมาณเป็นพิธีอะไรเงี้ย สำหรับท่าสอง แต่พอเกรดเต็มแล้วแรงมากครับแต่ถ้าเกรดไม่เต็มก็คือไม่แรงแต่สายที่ปกติครับคือมันตีได้ดีอยู่แล้วนะ มันตีได้ดีครับถึงจะ
一緒に来ましょう。
ไม่แรงนะฮะ skill ไม่แรงแต่ว่าการตีปกติดียิ่งตีไกลยิ่งดีครับ มันเป็นสายที่เล่นได้ดีแต่มันก็มีข้อเสียคือ ด้าน skill มันไม่โอเคเท่านั้นแหละ ก็ถือว่าเล่นได้ดีครับ ส่วนการใช้งานก็สังหารเอสปาดาหรือเปล่าวะหรือว่าอะไรครับเอสปาดาระยะไกลนะครับ ยืนข้างในดันกิลก็ได้ตัวนี้จะไม่ได้เป็น boost แต่ก็ได้เป็นเกาะแล้วก็ฮิวนะครับ <coughs> ได้เป็นเกาะบอกฮิวเป็นในตัว ยืนข้างๆครับให้เขาตีปกติไปครับเขาก็จะกดเกจของเขาเองโดยอัตโนมัติจากการตีปกตินั่นแหละ ยืนข้างเอสปาดาระยะไกลครับดันกิวจะเล่นได้ดีเลย พอสมควร ไม่ติดอ่อนแรงโอเค ค่อนข้างกว้างอยู่นะ อ๋อแล้วก็การเบิก ability ครับ อีกรอบหนึ่งกลับไปอีก
緊張しますね。
อันนี้แล้วแต่คนอยากจะเบิกนะ แต่ผมเบิกเป็น ATK กับ SA Critical ไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอา Critical นะครับ เบิกเป็น ATK เหมือนเดิม แล้วก็เบิกอาจจะเบิกเป็นอย่างอื่น เฉียดตายหรือว่าเลือดเต็มเลือดเต็ม อาจจะเบิกเป็นเลือดเต็มแทนนะครับ ทำให้ค่า status 40 เนี่ยมันกลายเป็น 60 แต่มันไม่ได้คิดรวมนะ มันคิดแยกเนี่ยกลายเป็น 65 <coughs> ability ที่แนะนำก็ประมาณนี้แหละครับ เลือดเต็ม เลือดเต็ม โอเค หรือจะเอาหลบหลีกฉุกเฉินไปสักอันก็ได้นะ ถ้าตารู้สึกหงุดหงิดนะ แต่จริงๆไอ้พวกบาเรียไม่ต้องใช้หรอกครับ หรือว่าเลือดเต็มก็ น่าจะไม่ใช้นะ แต่ถ้าเราเล่นข้างนอกบ่อยเอาไปใช้ได้ แต่ถ้าเราเล่นในดันกิลไอ้ ability เลือดเต็มเนี่ยอย่าเอาไปใช้เลย ผมมองว่าไร้ประโยชน์ เพราะว่ามันลงดันกิลได้ไม่นานเลือดมันก็ลดครับ โอเค ก็จบไปสำหรับ ฮินาโมริโมโมะเทศกาลร่มตัวนี้ครับ ส่วนชินจิผมไม่ได้ ก็เลยไม่ได้มารีวิวกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ